ดีค่ะวันนี้นะคะหนิงก็จะมาเล่าประสบการณ์นะคะที่ลูกสาวหนิงเป็นมือเท้าปากนะคะก็ให้แม่ๆทุกท่านได้รู้ถึงอาการคือช่วง สองวันแรกนะคะน้องฟูจิจะมีไข้สูง สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ ตลอดเลยค่ะแต่ว่าทานยาแล้วก็ไข้ลดแต่ก็คือขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างเงี้ยตลอด ในระยะเวลาสองวันพอเข้าวันที่สามน้องฟูจิเริ่มออกผื่นตามแล้วก็ปวดหัวจัดมีอาเจียนค่ะซึ่งเราก็คิดว่าเออมันคงจะเป็นผลแบบว่าเขาคงใกล้จะหายแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ไม่คิดอะไรพอวันที่สี่น้องฟูจิผื่นที่ขึ้นตามตัวกลายเป็นอ่ามีน้ำแบบใสๆพองแล้วก็แผลในปากเต็มเลยค่ะน้องไม่สามารถที่จะทานอะไรได้แล้วก็อาเจียนปวดหัวจัดหนิงก็เลยรีบพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลซึ่งคุณหมอที่โรงพยาบาลแจ้งว่าโรคนี้อันตรายมากมันสามารถที่จะไปทำลายกล้ามเนื้อหัวใจ ทำให้อ่ากล้ามเนื้อในสมองอักเสบ แล้วก็ทำให้แบบอ่าอัมพาตเป็นอัมพาตได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงได้ซึ่งมันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆซึ่งจริงๆแล้ว คือถ้าเป็นเราปกติเราเห็นลูกเราก็คิดว่าเป็นไข้หวัดทั่วไปแต่จริงๆโรคนี้มันร้ายจริงๆค่ะมันมันไม่ใช่เป็นไข้หวัดทั่วไปธรรมดาเพราะมันทำลายอวัยวะของลูกเรา ได้หลายๆอย่าง ยังไงคุณพ่อคุณแม่อ่า รีบพาลูกไปหาหมอหรือก็ดูอาการของเด็กดีๆนะคะหรือว่าคนคุณพ่อคุณแม่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ทักมาถามหนิงได้นะคะหนิงยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ